สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราจะมา มีเวลานะครับ มีเวลาได้ทำเจ้า3ประตูนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ โปรเจกต์ AWD นะครับ แต่เป็นเกียร์ออโต้ เรามาชมกันเลยครับเกียร์ออโต้ คันนี้ก็เป็นเจ้า อาจารย์ผมเลยนะครับ แคมเดียว ตอนนี้ก็ยก B20 แคมคู่ใส่เข้าไปนะครับ จะเป็นขับ4เครื่องตัวเดิมของเจ้า3ประตู ของผมนะครับ จะเป็นแคมเดี่ยวนะครับ แคมเดี่ยว4ลิ้นนะครับ ตอนนี้เครื่องตัวนี้ปลดประจำการนะครับ เดี๋ยวรอ ยกขึ้นคันใหม่ครับ ติดตามโปรเจกต์ต่อไปได้เลย
อันนี้กำลังไวริ่งสายไฟชุดใหม่ครับ
กล่อง Epcon V Pro 2.1 นะครับ กล่องเบอร์หมื่นประมาณนี้ เพจหายนะครับ <laughs> ก็ตามนี้เลยครับ จัดเก็บสายไฟชุดคอยนะครับ จานจ่าย ประมาณนี้นะครับ อาจจะรกไปนิดนึง เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียด ส่วนหม้อน้ำก็หม้อน้ำใต้คานนะครับ แต่เอาหม้อน้ำเดิมมา ทำการ ลองเทสสตาร์ทดูครับ ดูรอบๆคันนะครับ อาจจะรกๆหน่อยนะครับ เพราะยังไม่เสร็จนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำก็ทำงานประจำอยู่ครับ ก็ดูภายในครับ ภายในก็ประมาณนี้ เมื่อก่อนก็เป็น รถแข่งนะครับ สไตล์ ทางตรงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาพวก roll bar ออกแล้วก็ใส่แผงประตูทำเดิมครับ ภายในเดิม